จริงครับอ่ะแม่จ้อพูดจริงฟอร์ดพูดจริงเดี๋ยวฟอร์ดแคปให้ดูเลย
ไม่ต้องแคปอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูได้มีหลายยุค
นี่ไงเห็นไหมล่ะมีแต่คนชมเลยใช่ไหมทุกคนแม่จ้อน่ารักไหมอ่ะถ้าแม่จ้อน่ารักกดหนึ่งมาให้หน่อยครับ เออ มีคนบอกว่าฟอร์ดไม่ทันเจ๊จ้อหรอกเขาบอกอย่างเงี้ย แม่จ้อ น้องจ้อเอ้ย เห็นไหมแม่จ้อคนกดหนึ่งมาเยอะมากนะทุกคนแม่จ้อน่ารัก
ไม่ใช่
นะ
จะมาทันได้ไงเพื่ออายุเท่าไหร่นี่อายุห้าสิบห้าแล้ว
<laughs> จริงเหรอแม่จ้อ
ห้าสิบห้าแล้ว
เอาดีๆครับเอาดีๆห้าสิบห้า
ไม่ใช่แต่เจอตัวจริงไม่ได้แต่งหน้ากับสับเปลือดีๆนี่แหละ
ไม่จริงเหรอครับห้าสิบจริงเหรอครับไม่ไม่ถึง
ห้าสิบห้า
ไม่ถึงหรอกผมว่าไม่ถึงหรอก
ถึงเกิดหนึ่งสองหนูไม่โกหกก็ไหมอ่ะ
อ่ะฟอร์ดถ้าถ้าฟอร์ดไม่รู้อ่ะฟอร์ดคิดไว้ประมาณสามห้า
บางครั้งฟอก็ต้องตื่นบอกอะไรต้องฟังบอกเรื่องจริงนะ จะโกหกทำไมหนู
แม่เสือสาว แม่จริงใจนะพี่ว่าจริงหรือเปล่า
เราอยู่กับชีวิตจริงหนูเข้าใจปะแต่มันเป็นไปไม่ได้เราก็คุยกันเป็นคอนเทนต์มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เออ อ่าไม่แน่ ทำไมทำไมรีบตัดสินเร็วจังเลยอ่ะ
ตัดสินโอ้ยมีอนาคตเราไม่มีอนาคตเราอยู่แบบไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยฟอร์ดขยันไม่จ้อฟอร์ดพูดจริงฟอร์ดขยันมาก
ตอนแม่แม่ไม่ได้ขยันแม่ขยันตดเอา
<laughs>
จะจ่ายค่าไฟก็ตดสองทีสามทีก็จ่ายค่าไฟได้แล้ว จริง
แม่ตื่นแล้วเขาบอก มีคนบอกว่า
ขยันตด
มีคนบอกว่า เอาเรื่องจริงมาคุยกันครับ
เอาเรื่องจริงนี่แหละวันนั้นจะจ่ายค่าค่าไฟให้แม่ด้วย สี่ร้อยกว่าบาทตดสามครั้งได้สี่ร้อยจ่ายค่าไฟไปเลย
นี่ไงจะฟอร์ดหาเสื้อผ้าเลี้ยงเจ๊จ้อกันเอ้ยเลี้ยงพี่จ้อก็ได้ แม่จ้อไม่ต้องเลี้ยงฟอร์ดก็ได้เดี๋ยวฟอร์ดเลี้ยงแม่จ้อเอง
ฟอร์ดก็ต้องตื่นก่อน
<laughs> เดี๋ยวฟอร์ดหาเงินเลี้ยงแม่จ้อเองทุกคน
ไม่ใช่รู้จะจบปีไหนเนี่ย
ผมจบปีนี้แหละครับอีกห้าเดือนก็จบแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปไหนต่อ
ก็มี plan ไว้ครับว่าถ้าจบเสร็จปุ๊บฟอร์ดก็จะไปอยู่กับเจ๊จ้อเลยแม่จ้อเลย
ไม่เอาเรื่องจริงคุยกันในน้องฟอร์ด
ฟอร์ดก็น่าจะอยู่ก่อนครับอยู่รอสอบครูก่อนครับ
อ๋อ
อืม
บ่าวถ้ามีโอกาสที่ว่าเออถ้าเกิดว่า คือเป็นครูน่ะเราสามารถเราเลือกได้เนาะมาทั่วประเทศเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เจอก็ได้เจอเดี๋ยวไปเที่ยวหาครูก็รับ
เนี่ยครับเดี๋ยวฟอร์ดเดี๋ยวฟอร์ดก็ลองอ่านหนังสือสอบดูก่อนครับไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ถ้าติดก็เออดีเลยครับถ้าไม่ถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวฟอร์ดรอสอบอีกรอบหนึ่งครับ
ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดอ่ะ
ถ้าไม่ติดฟอร์ดก็รอสอบอีกรอบหนึ่งครับพี่แม่จอพี่จ้อ
ไม่ใช่ถ้าไม่ติดอีกอ่ะ
ถ้าไม่ติดอีกฟอร์ดก็มีที่บ้านอยู่ครับที่บ้านเขาแบบ ทำไอ้ขายข้าวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับฟอร์ดก็ยังช่วยได้
เปล่าถ้าซื้อตั้งห้ากิโลจะมาส่งถึงบ้านไหม
ข้าวเหรอครับข้าวเปลือกเหรอครับ
ข้าวเปลือกสั่งห้ากิโล
ข้าวเปลือกสั่งห้ากิโลถ้าถ้าเป็นแม่จ้อสั่งฟอร์ดไปส่งได้ครับ
เหรอเอาเรื่องจริงคุยกันเนี่ย
จริงๆ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่
<laughs> เอาถ้าถ้าไปหาแม่จ้อฟอร์ดไม่คิดค่าน้ำมันครับ
ไม่ใช่เอาเรื่องจริงคุยกัน
<laughs> แต่ว่าฟอร์ด
เดี๋ยวเติมค่าน้ำมันให้
แต่แต่ไม่ต้องเอาค่าน้ำมันก็ได้ครับแต่ฟอร์ดขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
บอกว่า
ขอไข่ไก่กลับมาได้ไหม
ไม่ใช่บางครั้งฟอร์ดก็ต้องเลิกเล่นละครนะเวลาพูด
<laughs>
ฟอร์ดเนี่ยไม่ค่อยจะตื่นเลย
โอ้ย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  สะดุดรักมาละ
ขยันขยันเล่นละครนะ
เอาแม่จ้อเนี่ย
หนูก็เล่นโซเชียลไปเต้หนูเข้าใจปะ
ครับผม
หนูต้องทำหลายๆช่องหนูก็ขายของนู่นคือคนเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับทำงานราชการคือทำงานราชการโอเคมันมั่นคงมันจริงแต่ถามว่า
ครับ
ตอนเราเราเล่นโซเชียลเราเปิด TikTok หลายๆยูท มันไม่จำเป็นต้องรับรายการบางทีรับรายการมันก็ไม่มันก็ไม่มีความสุขนะเราเป็นผู้น้อยเข้าใจไหมหนู
อ๋อ
เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเล่นโซเชียล
ครับผมแต่ว่าฟอร์ดก็จะไม่ไม่ทิ้งครับฟอร์ดก็จะเล่นเรื่อยๆนี่
เออเราต้องสมัครมีหลายๆยูท
ได้ครับ
คนรู้จักเราเราเราเปิดช่องใหม่คนติดตามแป๊บเดียว
โอเคได้เลยครับได้เลย
แต่เราเล่นติ๊กโซเชียลเราอย่าไปยึดติดตรงที่ช่อง มันนับได้หมดแหละ
อืม
TikTok อะแต่ถ้าเราในแอปฟ้าเราก็สามารถขายของขายของได้หมดแหละ
ครับผม แม่จ้อหน้าออกอาการ <laughs> ทำไมครับ
อ๋อมานะ ฉันผ่านผู้ชายสามสี่พันคนไม่ใช่สามสี่ร้อย
จริงเหรอแม่จ้อไม่ถึงหรอก
ถึง
คือเป็นยังไงครับสู้กันเหรอครับที่ผ่านอย่างเงี้ย
<laughs> เก่งเนาะ
<laughs> ฟอร์ดเป็นคนไม่ค่อยทันคนครับ
ไม่จริงหรอก
ฟอร์ดเป็นคนแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยฟอร์ดช้าสมองช้า
เหรอ
ใช่ครับ จริงๆครับจริงๆแก้มแม่จ้อออกชมพูชมพู
กูกูกูทาพนันทาที่ปัดแก้มชมพูเนี่ย
<laughs> ปัดแก้มนะครับปัดแก้มเหรอ ตื่นก่อนนี่คนบอกว่าให้ตื่นก่อนตื่นตั้งนานแล้วฟอร์ดตื่นตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เออ ต่อไปจะขายอะไรหนู ไม่ขายเสื้อผ้าเหรอ
ก็มีที่ทำประจำก็เสื้อผ้าครับแล้วก็ช่วงหมูก็หมูก็จะมาเป็นช่วงเป็นช่วงช่วงครับแบบสามเดือนก็เต็มที่ครับ
หนูไม่ได้ขายหมกหม่ำเหรอ
หมกหม่ำเป็นยังไงครับ
หมกหม่ำหมูไม่ได้ขายเหรอ
ไม่ครับผมไม่รู้จักกับมันเป็นยังไงอะ
หมกหม่ำหนูอะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไม่ได้ขายเลยครับ
เหรอ
แล้วแต่คนครับว่าถ้าใครจะเลือกซื้อก็ต้องดูก่อนถ้าเป็นแม่จ้ออย่างนี้ก็ได้ครับ
เหรอ เหรอ
อืม
นั่นนั่นมาเลยเนี่ยเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายให้ ค่าเครื่องบินให้
<laughs> แม่จ้ออย่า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 มีคนบอกว่าอย่า
อ้าวจริงๆนะฉันจะบอกนะถ้ามาปุ๊บเนี่ยมี เอฟ ซี แป๊บเดียวร้องเพลงแป๊บเดียวชั่วโมงละเป็นหมื่น
เอ้ย
ไม่ได้เมา
จริงเหรอครับ
ขอค่าเครื่องบินอยู่แล้ว
อืมแน่นอน ระดับนี้แล้วลูกคอฟอร์ดแบบสุดยอดอะ โดนแน่อุ้ยฟอร์ดไม่กลัวหรอกฟอร์ดชอบ
เออจะไปกลัวอะไรกับการจริงๆคนเราเจอกันเห็นกันไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันโอ้โหพวกคิดเยอะพวกเนี้ยนะ
ใช่ใช่
เด็กในสังกัดฉันเยอะเป็นสิบ
อู้จริงเหรอ
หล่อน้ำฟอร์ดอีก
จริงเหรอครับ
จริง
เขาทำอะไรครับเขากัดเหรอครับ
<laughs> เก่ง
เอา
ถามยิงแก้วดูเซ่หล่อเปล่า
อะไรนะครับ
ยิงแก้วหล่อไหมเมนเซ่
แก้วไหนครับ
แก้วก็เป็น เอฟ ซี นะครับก็รวยมากเลย
อ๋อพี่แก้วเหรอครับ เขาเขามาจีบพี่จ้อเหรอครับ
โอ้น้องฟอร์ดก็ไม่ค่อยจะตื่นเนาะ
เอาฟอร์ดไม่รู้จริงๆเนี่ยฟอร์ดบอกอยู่ว่าฟอร์ดไม่ค่อยฟอร์ดไม่ค่อยทันคน
เขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิง
ฟอร์ดไม่ค่อยทันคนจริงๆพี่แก้วอ่ะเป็นผู้หญิง อืมขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เงินเราทุนชาวบ้านคืออะไรครับอันเนี้ย
เงินเราทุนอ้าวเงินทำไมอ่ะเงินของเขาเข้าบัญชีกูแล้วก็เงินบัญชีเงินกูค่ะ ใช่ป่ะจริงไหม
<laughs> จริงครับจริง
เออมึงก็ต้องตื่นก่อน
อืม
เข้าบัญชีกูแล้วของกูค่ะ
เฮ้ย
เออ มันไม่ได้เข้าบัญชีมึงค่ะอันนี้บัญชีกู
นี่
หลับลึกหลับไหล
โอ้ยาหลับลึกหลับไหลนะทุกคน
เออ
แม่จ้อเขาเก่งนะ มีคนบอกว่าฟอร์ดไม่ทันคนจริงเปล่าฟอร์ดอันนี้ฟอร์ดพูดจริงฟอร์ดเออนะ
ใช่เหรอ
จริงครับจริงฟอร์ดไม่ค่อยทันคน
ไม่ใช่หรอกคนพูดไม่ทันคนไม่ใช่หรอก
<laughs> ฟอร์ดทำไมเป็นคนแบบนี้เนาะโอ้ยพี่ พี่จะด่าฟอร์ดก็ด่ามาเลยเออฟอร์ดรู้อยู่ บอกแม่จ้อว่า
แม่จ้อหวังเคมต่อเหรอโปรไฟล์มันยังเป็นผีเลยมาเสนอหน้าแม่
<laughs>
กูจะเคมให้แม่มึงเด็
โดนแน่โดนแน่ลงหลุมให้หมดเลย
หญิงกวาง มันจึงกล้ามาเม้นนะโปรไฟล์ไม่กล้าเปิดเผย
มีคนบอกว่าแม่โจ้น่ารัก แม่จ้อครับแม่จ้อไม่ใช่แม่จู้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ไอ้พวกนี้เขาจะตื่นพวกมึงเนี่ย
สวัสดีครับออสจริงเหรอสวัสดีครับออส
โอ้ยน้องฟอร์ดคนดูตั้งพันสองแม่เพิ่งร้อยเดียวเองเจ๊ร้อยเดียวเองเนี่ย
อะไรครับ
คนดูเจ๊ร้อยเดียวเอง
อืม
เขาไปดูเขาคนหล่อ
มีคนบอกว่าให้เรียกให้เรียกพี่จ้อว่าบอสครับ หน้าเตาะมาก เขาบอกว่า
เอาส่งมาหวานแม่สี่ดอกนะลูกสาวนะ
แม่จ้อ เป็นแม่ขายคืออะไรครับอ๋อแม่ขาย
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกว่ากูระวังกูจะแคปอะเอาแจ้งตำรวจนะ
ใช่ครับเดี๋ยวโดนนะโดนเสียเงินนะทุกคนเม้นระวังระวังหน่อยนะ
มึงไม่ตื่นงั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ระวังนะ
เดี๋ยวก่อนมากล่าวหากูเดี๋ยวก่อน
แม่จ้อบอกเขาบอกว่าแม่จ้อหมอนวดเก้าอี้ชั่วโมงละร้อยจริงเหรอครับ
อะไรนะ
หมอนวดเก้าอี้ชั่วโมงละร้อยเหรอครับ
ไม่มีเก้าอี้ค่ะ แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเราฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณแม่หน่อยลูกสาว
เขาบอกว่า
ช่องนี้เป็นช่องใหม่คุณแม่
เขาบอกว่ามาตามหาลุงชาติครับคือใครครับแม่จ้อ
ใครอะ
ลุงชาติคือใครครับ
พ่อมันหรือเปล่า
จริงเหรอ
มันตามหาพ่อมันเหรอ ส่งของขวัญให้คุณแม่หน่อยนะคะลูกสาวคุณสะคุณสอง ป่าพวกผีมันจะมาช่องนี้ไม่ได้หนูมันจะไปช่องหนูแหละ
อ๋อ
จับลงหลุมหมด
เฮ้ย ถ้าเม้นไม่ดีไม่ต้องเม้นนะ
แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ ของขวัญคุณสองขอบคุณนะคะจุฑามาศขอบคุณนะคะ
อ๋อ อ๋อพี่หญิงลีเหรอ
มันเป็นพวกยูทผีไงเข้าใจป่ะ
พระมหาเทวีเหรอครับ
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะแม่จ้อน่ารักเนาะ
ไม่ใช่แล้วหนูอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
พออยู่บุรีรัมย์ครับ
หมอหมู เนี่ยรถติดเงินติดล้ออยู่สองงวดเนี่ยจะขี่ไปหาหนูได้ไหม
เฮ้ยได้เดี๋ยวฟอร์ดขี่มอไซค์ก็ได้ขี่มอไซค์ไป
หมอ
นะคน
ยังติดยังติดเงินติดล้ออยู่เลยเนี่ย
ทาง อุ้ยไม่ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวช่วยใช้ครับ
โอ้ยเมาเนาะ เมาเนาะ
เวฟน่ารักเนาะอุ้ยฟอร์ดโดนว่าละ
ทำไม
เขาว่าฟอร์ดว่าเป็นเวฟอะ
ทำไม
นั่นแหละฟอร์ดก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันก็เม้นปล่อยมันนะมันเม้นไม่จะไม่ต้องสนใจคอมเมนต์บ้างหรอก
เดี๋ยวลงหลุมก่อน
สนใจของรางวัลดีกว่าของขวัญนะ
บลา
นะขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
ลาพอ มาขึ้นด้วยทีขึ้นอะไรครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะเอาไลน์ให้หนูไปแล้วหนูก็ add ไลน์มาหาเจ๊นะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องคุยกันเนาะ
<laughs> บอกแม่เอาลงหลุมเลยใช่ครับใครไม่ดีก็จะเอาลงให้หมด
ขอบคุณค่ะขอบคุณเรื่องของขวัญอะไร
แน่
อะไรใครกัดกูวะ
<laughs>
กินเด็กอีกแล้ว โอ้ยก็ก็มาคุยกันสนุกสนาน
ใช่ทุกคน
อืม
แล้วก็ เนี่ยคนไม่รู้คนไม่ทันคนจริงๆเขาก็จะไม่รู้
เดี๋ยวหญิงลีเนี่ยกูจะจับลงหลุมเนี่ยตื่นข้าแม่เนี่ยเดี๋ยวก่อน มึงจะลงหลุมไหมเนี่ย ลงไหม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่า มีคนบอกว่าหลุมแม่จ้อเต็มแล้ว
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ผมรู้แล้วครับบางคนเขาก็ว่าฟอร์ดเขาไม่รู้อีก
เออเราเราทำเป็นคอนเทนต์มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกหนูเข้าใจปะ
อืม
เราต้องอยู่กับชีวิตจริง
นั่นแหละ จิ้นได้ไหมคู่นี้เอ้ย ยังไงเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
<laughs> ก็แม่จ้อเขาไม่อนุญาตอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หนูเราต้องอยู่กับชีวิตจริง
<laughs>
เราคุยขำๆได้หมดเลย
มี
น้องน่ารัก
มีใครใครก็ได้เอาปกรณ์ไปเก็บหน่อย <laughs> เอาความจริงมาคุยกันนะเอาความจริงมาคุยกันเลย
เออ
แม่เจ้าบอกว่าต้องตื่นก่อนนะครับ
เออ หนูอยู่บ้านอยู่อยู่บ้านพ่อกับแม่ป่ะก่อนจะไปโรงเรียนหนู
แม่ชอบ แม่ อะไรนะครับ
หนูอยู่บ้านพ่อกับแม่ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ผมอยู่บ้านที่เมืองครับ
อ๋อเช่าบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่นก็แม่ก็อยู่อีกที่หนึ่งครับ
หนูหนู หนูเคยไปอะไรวะอำเภอละหานทรายไหม
เคยครับเคย
บ้านญาติอยู่ละหานทราย
เอาจริงเหรอครับก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับงั้นอ่ะ
อ่า ละหานทราย
อืม
แต่ไม่ได้ไปหาเขาประมาณสี่สามสิบปีแล้ว
โอ้
จำไม่ได้แล้วเขาอยู่ตรงไหนบ้าง
<laughs> ฟองน้ำออก <laughs> ไม่ออกนะไม่ออก ไม่ออกนะครับ แม่จ้อมีแบบเรื่องอะไรแบบมาเล่าให้ฟังสนุกสนุกไหมครับ
ใช่น้องเป็นคนน่ารักเราก็เห็น เราไม่เคยอะไรไปว่าเขาหรอกนะ
เขาบอกว่าฟอร์ดไปกินข้าวเหอะ
มึงก็สั่งแล้วยังนะพวกมึงเนี่ยชีวิตของเขาชอบสั่ง
อืม
มันก็จะตื่น
ได้เดี๋ยวอีกสักสักครึ่งดีกว่าเดี๋ยวฟอร์ไลท์ถึงสักอีก สักสิบนาที
โอเคโอเค
ได้ครับเดี๋ยวคุยพี่แม่จ้อมีอะไรแบบอยากเล่าให้ฟังไหมครับสนุกสนุกจอยจอยครับ
ไม่ อันจริงๆเลยอยากอยากรู้ความในใจของเจป่ะเนี่ย นะ
<laughs>
เอานี่เรื่องจริงคุยกันเลยเนี่ย
เอาฟอร์ดอยากรู้ครับฟอร์ดอยากรู้ฟอร์ดรู้ได้ไหมอ่ะ
นะ
ฟอร์ดรู้ได้ไหมครับ
เปล่าถ้าหนูรู้หนูจะรับได้หรือเปล่านั่นแหละ
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมฟอร์ดจะรับไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ทำไมฟอร์ดจะรับไม่ได้อ่ะ
เปล่าหนูต้องพูดตรงๆนะ
อ่าครับ
หนูต้องพูดตรงๆนะห้ามพูดเล่นนะ ได้ไหม พูดตรงๆเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีครับ
เอ้า มันไม่ได้เรื่องแบบพูดแบบคือพูดไม่ต้องรักษาหน้า แต่เจ๊พูดถามอะไรหนูต้องพูดตรงๆเลยไม่ต้องรักษาหน้าเจ๊กลัวเจ๊จะโกรธคือเจ๊กล้าถามหนูต้องกล้าตอบ
<laughs> กลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวสิเราอยู่กับชีวิตจริงดิหนูไม่ต้อง
อ่าอ่า
หนูไม่ต้องตอบแบบถนอมน้ำใจเจ๊นะ
อ่าลองดูครับ
พูดจริงอะพูดตามใจตัวเองพูดจากจริงจากใจจริงใจเลย
อ่างั้นยังดีกว่างั้นยังดีกว่า
ยังไม่ถามอ่ะ
ยังครับยังดีกว่ายังดีกว่า
โว้ยหนูยังไม่กล้าตัดสินใจเลยอ่ะ
ก็รู้ว่าฟอร์ดฟอร์ดยังฟอร์ดยังเจออุปสรรคเยอะอยู่ครับช่วงนี้
เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวฟอร์ดจะโดนอีกเพราะว่าล่าสุดที่ฟอร์ดโดนฟอร์ดก็เอ้ยหนักอยู่นะแม่จ้อฟอร์ดรู้สึกว่า
โดนเรื่องอะไร
ก็นี่แหละครับล่าสุดเนี่ยครับ พูดถึง
โอ้ยหนูจะไปซีเรียสแล้วโซเชียลเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครหนูอย่าไปคิดเยอะ
นั่นแหละครับแต่แต่ว่าฟอร์ดพยายามไม่คิดเยอะแล้วแต่ฟอร์ดก็แบบ
หนูอย่าคิดเยอะการที่อู้หนูอย่าคิดเยอะเลยเข้าใจปะ
ขนาดฟอร์ดว่าแบบไม่คิดเยอะแล้วนะแม่จ้อฟอร์ดยังแบบปวดหัวไมเกรนอะฟอร์ดยังต้องแบบอุ๊ยฟอร์ดไม่เคยคิดเลยว่าแบบวันหนึ่งต้องไปหาหมอเพราะว่าเป็นไมเกรนอะ
เหรอ เหรอหนูคิดมากอะดิ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนมันมันเข้ามาเยอะจริงๆฟอร์ดก็ไม่ได้
เดี๋ยว เปล่าเดี๋ยวให้เจ๊เช็ดเช็ดตัวให้ไหม
แต่ฟอร์ดดีขึ้นแล้วครับแต่ฟอร์ดดีขึ้นแล้ว จริงครับดีขึ้นแล้ว อืมนั่นแหละครับก็แบบมาขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยครับให้แม่จ้อ
หนูอย่าคิดเยอะเข้าใจปะ
ครับ
คิดบ้างแต่อย่าคิดเยอะอย่าไปซีเรียสกับคำพูดคนอื่นเขาการใช้ชีวิตอ่ะเขาไม่ได้มาเลี้ยงมาดูแลเราหากินเองเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครแต่หนูยังเด็กเข้าใจปะ
ครับ
มันต้องผ่านเรื่องราวอะไรมากมายแต่อย่าคิดอย่าไปซีเรียสชอบใจหนูก็ทำไม่ได้เหมือนอย่างเจ๊ไม่ทำไม่ได้ไง
นั่นแหละ
หนูยังแคร์คำพูดคนอยู่ไง
ฟอร์ดก็ทำไม่ได้ มันมันเห็นนะครับแม่จ้อมันก็เลยแบบ วันนั้นฟอร์ดแบบอันนี้ทั้งวันเนี่ยมันมันเป็นวันที่แบบโอ้โหใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลยอะไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้ด้วย เหมือนฟอร์ดเข้าไปเห็นแล้วฟอร์ดอยากเห็นแล้วฟอร์ดก็แบบเสพมันเข้าไปเยอะเกิน